เดี๋ยว
อืมนี่คือปลาห้ากล้วย
จ้าปลา
ปลาห้ากล้วย
ปลารากกล้วยเนี่ยเพิ่นเอิ้น
จับได้ป่ะนี่
จับได้ค่ะจับได้
ผมมีแนวอันจวดจัดเดือนออกเดือนเนาะ
บ่ออกแล้วค่ะมันมันมื่น
เอานี่พี่น้อง โอ้นี่ก็เลี้ยงได้ป่ะครับเนี่ย
แมนค่ะนี่เนี่ยมันว่าตายเพราะแต่เอามาลงที่แรกน่ะเนาะเอามาลงสิบตัวแล้วมันมีตัวน้อยไหมค่ะ
อืม
มันมีตัวน้อยมันขึ้นเลี้ยงได้อยู่สี่ห้าเดือนนี่แหละ มันเริ่ม
ก็ออก
แมนค่ะแมน
โอ้แสดงว่านี่น่าจะทำเงินอีกต่อไปเดี๋ยวนี้ปลานี่
แมนค่ะเพราะแต่กำลังทดลองเลี้ยงอยู่เพราะว่าทดลองแล้วเพราะว่ามันมันได้หดไหมค่ะแต่ก็เลยหามาอีกจ้าแมน
มันสามารถแพร่พันธุ์เจ้าของได้ไปนี่
ได้แล้วค่ะเพราะว่ามีตัวน้อยแล้วนี่ตัวน้อยหนึ่ง
กินนี่ยังครับเนี่ย
อันนี้ได้ให้เห็นปลาเล็กปลาน้อยไหมค่ะ
อ๋อ
ที่ที่มันตายน่ะไหมนี่ค่ะนี่
หมายถึงวาน ปลาซิ่วอ้าวแล้วหันกำลังสีสมอสมัยเฮามาใส่นี่
แมนค่ะแต่ว่ามันมันสิตัวใหญ่แต่ว่าเฮาก็ให้พวกปลา
เศษปลา
แมน
เพราะเป็นหัวเป็นอาหารเขา
แมนค่ะกุ้งปลาพวกนี้
ประหยัดการจัดการดีที่แหละเนาะ
แมนค่ะคือว่าเขาจะจัดการระบบนี่คืออยู่ในฟาร์มเขาหมดทั้งหมดนะคะถ้าเป็นกุ้งตายกุ้งหยังสิเขาก็ให้มันกินนะคะกำลังตอดกินอยู่
อันนี้เดิมเดิมนี่เป็นบ่อกุ้ง
อ่าที่จริงอ่ะทางใต้เนี่ยจะเป็นบ่อผักแม่พันธุ์กุ้งฝอยค่ะบ่อเนี่ยเพราะว่าเขาเวลาที่เขาใส่ตะไคร่สีฟ้าเนาะค่ะ แล้วค่ะพาเหล่เขานี่กุ้งเวลาที่มันสลัดลงแล้วน่ะลูกกุ้งมันก็สิลงมาอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ
ครับ
ลูกข้างล่างแล้วนี่การเจริญเติบโตมันก็สิอยู่ในนี่แหละมันคือมันอยู่น้ำกันได้อีกสิไหมคะกุ้งกุ้งอยู่บ่อเนี่ยกุ้งจะไหล
ครับ
ค่ะวันนี้เพราะมันเป็นตะไคร่น้ำไหลแต่ก็เลยว่าอ่าได้ปลาหักกล้วยมาแต่ก็เลยทดสอบปล่อยเบิ้งสิไหมคะพอปล่อยแล้วมันก็สิอยู่ที่ได้เอามาเนาะก็สี่ห้าเดือนน่ะแล้ววันนี้พอมาเบิ่งเมื่อก่อนมันมีลูกน้อยไหมคะ จ้า
ครับ
ลงน้อยมันเกิดขึ้น
โอ้นี่นี่มีบ่อปลาซิว
จ้า
เอาปลาซิวมาใส่นี่กับเป็นอาหารต่อไปอีก
แมนค่ะหรือว่าจะไปเห็นมดแดง
อันนี้ก็เป็นปลาหมูครับ
แมนค่ะอันนี้จะเป็นปลาหมูดอกจาน
ปลาหมูดอกจาน
จ้า
เอาของแปลกอีกแล้วปลาแสดงว่าปลาแม่น้ำแปลกๆอยู่นี่หลายนี่เนาะ
แมนค่ะนี่
ปลาห้าวกล้วยเมื่อกี้นี่ขายป่ะถ้ามีท่านผู้ชม เอฟ ซี จะเบิ่ง
ไอ้กับแบ่งจำหน่ายอยู่ค่ะแต่ว่าหังหังว่าท่านได้หลาย
ตัวจะบาท
อ่าเริ่มต้นที่ที่ไส้ห้าบาทค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นไอ้ไส้ใหญ่นี่ก็สิเลอะเก้าบาทค่ะ
อันนั้นอันนั้นคือปลาอย่างนั้น
อันนี้เป็นปลาหนูก็บ่รู้จัก
ใส่ลองลองที่ท่านผู้ชมมึงนี่
นะคะเดี๋ยวดูให้เบิ่ง วันนี้เป็นปลาอันนี้ก็จะเหลือเพราะอะไร นี่ค่ะ
ของแท้เลยอันนี้ อันนี้ปลา
อันนี้เขาเอิ้นปลาหมูทอกค่ะ
ปลาหมูทอก
แม่นถ้ามันเป็นเนี่ยตัวร้ายเนี่ยจะเอิ้นปลาหมูทอกทั้งบ้านหมูใต้จะเอิ้นปลาหมูทอกถ้าเป็นตัวหางแดง นะคะ
อ่ะอันนี้คือมาแผ่พันธุ์อยู่นี่นี่แล้วบ่
แมนค่ะแมน
เพราะเป็นอย่างคุณตายกันจำอย่าง
เนี่ยค่ะเนี่ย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 ตัวหางแดงเนี่ยค่ะ
ตัวนี้นี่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 หางแดง
แมนค่ะแมนแมน จ้าเขาจะเอิ้นปลาหมูดอกจาน
อื
เนี่ยค่ะ
ม โอ้โหท่านผู้ชมไปหูว่าปลาหมูก็เลี้ยงอะไรเอา เลี้ยงจักเดือนเขาจังสิแพร่พันธุ์
เอามันมันเริ่มอ่าถ้าเป็นไส้นี่เนาะค่ะไส้ตัวนี้ก็คือไส้แปดบาทเนาะค่ะอันนี้เขาสามารถไปเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วแต่ว่าอ่าการตั้งท้องของเขาอ่ะอาจจะเป็นท้องน้อย
อือหือ
ใช่ไหมค่ะ เพราะพวงไข่เขาจะบ่ใหญ่ถ้าเป็นแม่พันธุ์อันนี้ก็แปดเก้าเดือนนะคะถ้าเป็นตัวใหญ่จังซี่
อืม ตัวนี้ไงตัวนี้เด่น
จ้ะแม่นประมาณเก้าเดือนถึงปีค่ะแม่น
ตัวนี้เก้าเดือน โอ้เป็นตาแซ่บเนาะตัวนี้เนาะ
จ้ะเป็นตะมัน
ใหญ่กว่าในใส่ในตลาดที่เขาขายอยู่ที่นี่
จ้ะ
อันนี้เขามาทดลองเลี้ยงได้ตัวมาได้แล้วครับ
ไอ้ถ้าเป็นนี่ก็สิเข้าเดือนที่หกแล้วค่ะนี่
เดือนที่หกแล้ว
แม่น
ประสบความสำเร็จแล้ว
จ้ะ
คือเขาหูวิธีการให้เพิ่นอยู่รอด
ค่ะ
แล้ววันทอจากป่ามาแม่น้ำ
จ้ะ
จากป่าน้ำไหลจากป่าที่อยู่น้ำหินน้ำน้ำไหลเนาะ
จ้ะ
สามารถเพาะพันธุ์ได้แล้ว
จ้ะ
กินเนียงกะ
อันนี้แต่ก็จะให้อ่าพวกปลาเล็กปลาน้อยนี่แหละค่ะแล้วก็ อาหารเม็ดตัวมาคืออาหารกุ้งแล้วก็หัวหอยเชอรี่เนาะค่ะทุบให้เขากิน จะสลับกันให้ใช่ไหมคะ
อืม สุดยอดเลยท่านผู้ชม ปลาหมูก็เลี้ยงได้นะครับนี่ หมองเขาอยู่นี่อยู่ไสครับ
อ่าหมองนี่ก็คือบ้านปะคางค่ะตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ขอเบอร์โทรเลยครับผม
จ้าเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า สี่ค่ะ
นี่เลื่อนจุดไทยเมียนช่อง YouTube น้ำบ่ครับ
จ้าถ้าช่อง YouTube ของตายนะคะช่องกระต่ายน้อยลูกอีสานคืนถิ่นค่ะ
เอาล่ะนะครับเข้าไปติดตามได้นะครับแล้วก็ทั้งเพจก็มี อันเพจชื่อว่า
จ้า อ่าจินตลากันธิกาฟาร์มจ้า
กันติกาฟาร์มนะครับเข้าไปติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดอยากรู้ว่าเออมันเป็นแบบใดจังใดนะครับ
จ้า
นี่มื้อนี้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรกับพามาเบิ่งอีกแล้วนะครับ ปลาหมูโอ้โหสุดยอด
จ้า
ฟาร์มนี้มีทั้งปลาหมู ปลาหากกล้วย
จ้า
ปลาซิวอาวปลาซิวควายเออปลาซิวควายเนาะไม่ปลาซิวอาว
จ้า จ้า
โอ้โหเบิ่งพี่น้องสุดยอดครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ